คาราบาวตอกย้ำกลยุทธ์ sport marketing เปิดศึกฟาดแข้งฟุตบอล เจ็ด คน คาราบาว Seven-a-Side Cup สองพันยี่สิบสี่ จะเริ่มเปิดสนามฟาดแข้งนัดแรกในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้เป็นต้นไป โดยพิเศษปีนี้จัดแข่งขันรอบคัดเลือกทั่วภูมิภาคทั้งหมด สามสิบห้า สนาม รอบคัดเลือกระดับภาคทั้งหมด สี่ สนามเพื่อเฟ้นหาสุดยอด สิบหก ทีม ไปชิงแชมป์ระดับประเทศ
ก็สองปีที่ผ่านมาการจัดนี้ก็ได้รับความสำเร็จอย่างสูงนะครับ เพราะว่า ทีมที่เข้ามาแข่งขัน Seven-a-Side ก็เป็นทีมที่ระดับ top สุดของประเทศที่มีอยู่ แล้วก็โดยเฉพาะ รางวัลที่ได้จากการแข่งขันคือการได้ไปดูนัดชิงคาราบาวครับ ที่สนามเวมบลีย์ประมาณติดขอบสนามนะครับ ก็เป็นที่ประทับใจของ ทีมที่เข้าไปดูเป็นทีมที่แรกก็กลับมาพูดคุยก็ทำให้ครั้งที่สองก็มีความตื่นเต้นเข้าไปอีก แล้วก็จากครั้งที่สองไปครั้งนี้ก็ยิ่งมากเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุที่เราต้องการจัดต่อเนื่อง เพราะว่ามันเป็นการยกระดับฟุตบอล Seven-a-Side บ้านเรา
โดยทีมชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับรางวัลสัมผัสประสบการณ์ระดับโลก ไปชมการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่สนามเวมบลีย์ประเทศอังกฤษ ทั้งทีม และรับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศและเหรียญรางวัลค่ะ